แอดมินไปเจอฎีกาหนึ่งมาครับขาแพ่งครอบครัวนะครับฎีกาที่ 3013/2568 ครับเรื่องมีอยู่ว่าลูกได้มีการฟ้องแม่ซึ่งเป็นมารดาโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับขอให้โอนที่ดินให้แก่ลูกซึ่งในคำฟ้องก็ได้อ้างว่าฟ้องแม่ในฐานะที่แม่เนี่ยเป็นทายาทและผู้จัดการมรดกของพ่อที่ตายไปครับโดยในคำฟ้องก็ปรากฏนะครับว่าลูกเนี่ยได้มีการขอให้แม่โอนเพราะว่าพ่อและแม่ได้ขายที่ดินให้แก่ตนแล้วฮะคำถามคือคดีนี้จะเป็นคดีอุทลุมที่ต้องห้ามฟ้องบุพการีของตนหรือไม่ครับศาลฎีกาให้เหตุผล3ข้อดังนี้นะครับข้อที่1การห้ามฟ้องบุพการีเป็นบทจำกัดสิทธิ์ต้องตีความโดยเคร่งครัดครับโดยห้ามเฉพาะบุตรฟ้องบุพการีเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้นครับข้อที่2นะครับเมื่อโจทก์อ้างว่าบิดามารดาขายที่ให้กับตนเองแล้วครับหากข้อเท็จจริงปรากฏว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่แล้วพ่อไม่ยอมโอนที่ดินให้แก่ลูกเนี่ยลูกก็ไม่สามารถฟ้องพ่อได้อยู่แล้วใช่ไหมครับกรณีนี้ก็เช่นกันครับก็เป็นเหตุผลที่3ครับศาลฎีกาบอกว่าแม้ว่าลูกนะครับจะฟ้องแม่ในฐานะทายาทแล้วก็ผู้จัดการมรดกของพ่อที่ตายก็ยังเป็นการฟ้องเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของลูกอยู่ครับคือเป็นการฟ้องตามสัญญาซื้อขายไม่ใช่เป็นการฟ้องเพื่อให้โอนในฐานะทรัพย์มรดกนั่นเองครับทีนี้หากเราเปลี่ยนข้อเท็จจริงเป็นว่าลูกได้มีการฟ้องแม่ในฐานะผู้จัดการมรดกเพื่อเรียกทรัพย์มรดกหรือฟ้องในฐานะที่แม่เป็นกรรมการให้รับผิดต่อบริษัทเช่นนี้เราจะเห็นว่าไม่ใช่เป็นการฟ้องแม่ในฐานะบุพการีใช่ไหมครับจึงไม่ใช่คดีอุทลุมฮะและหากเปลี่ยนข้อเท็จจริงไปอีกว่าหากมีการฟ้องแม่ในฐานะผู้จัดการมรดกก็จริงครับแต่เป็นการฟ้องในคดีอาญากรณีเช่นนี้ครับแม่ซึ่งเป็นบุพการีก็ต้องรับโทษเป็นส่วนตัวไม่สามารถแยกฐานะความเป็นบุพการีกับผู้จัดการมรดกเหมือนอย่างคดีแพ่งได้ศาลฎีกาวางแนวมาโดยตลอดครับว่าคดีเช่นนี้เป็นคดีอุทลุมและหากเราเปลี่ยนข้อเท็จจริงต่อไปอีกครับว่าหากว่าลูกนะครับได้มีการฟ้องบิดาซึ่งไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับแม่ครับบิดาย่อมไม่ใช่บิดาโดยชอบด้วยกฎหมายใช่ไหมครับก็ย่อมไม่ใช่บุพการีตามความหมายในมาตรานี้ฮะศาลฎีกาวินิจฉัยว่าไม่ใช่คดีอุทลุมครับและหากปรากฏต่อไปนะครับว่าลูกได้มีการรับมอบอำนาจจากบุคคลอื่นให้มาฟ้องมารดาตัวเองในฐานะส่วนตัวฮะแล้วก็ฟ้องตามสัญญาซื้อขายด้วยกรณีเช่นนี้นะครับลูกไม่ได้ฟ้องในฐานะบุตรฮะจึงไม่ใช่กรณีที่บุตรฟ้องบุพการีเป็นคดีแพ่งเพื่อประโยชน์ส่วนตัวกรณีเช่นนี้ศาลฎีกาก็วินิจฉัยว่าไม่ใช่คดีอุทลุมเช่นกัน